สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อ อี พี สองกันนะครับ ก็รอบที่แล้วเราเวลสิบห้าผมแอบผสมพันธุ์ไปสองรอบเวลสิบหกแล้วโอเค ก็ อี พี หนึ่งลืมบอกเรื่องภารกิจนะครับ ภารกิจ มีให้ทำทุกวันนะครับดูครับทำแล้วจะได้เพชรได้เหรียญ สายพีสายฟรีอยู่ได้นะครับ เกมนี้แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ก็สู้ต่อไปครับ ภารกิจที่ได้เพชรหลักๆเลยก็คือผสมพันธุ์หมูขโมยหมูอะไรพวกนี้นะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปวิธีหาเงินของเรานะเหมือนเดิม นะครับ ให้เพื่อนมาผสมหมูแล้วเราก็รีไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้เป็น เป็น เป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เป็นอะไรที่สำคัญไม่ควรมองข้ามนะครับ โอเค เราไปซื้อ ผมอยากให้เห็นเพื่อนๆเห็นทุกขั้นตอนไง อันนี้ไม่ต้องใช้เวลานะ ต้องต้อง อ่าฮ่าซื้อผิดด้วยโชคดี ที่ถ้าถ้าซื้อถูกไปนี่ซวยเลยนะครับ โอเค อันนี้คือคือวิธีหาเงินเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกวิธีนึงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันนี้ก็คือให้เพื่อนมาผสมก่อนนะ โอเคแป๊บนึง เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน ต้องเก็บเหรียญเยอะๆนะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู อืม หาไม่เจอเอ้ย โอเค มาต่อครับ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะ ทำแบบนี้เรื่อยๆพอเพื่อนมาผสมเราก็รีไปเลย สังเกตดูว่าเราได้ทั้งเวลได้ทั้งเหรียญนะครับ โอเค มันเวลหนึ่งแนะนำอ่ะเรื่องเรื่องอีกอันหนึ่งก็คืออัพไปเลยนะครับโรงงานแปรรูปเวลสองอัพไปเลยนะครับฮ่าเวลยี่สิบโอเคแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้เดี๋ยวใจเย็น เวลยี่สิบก่อนนะครับถึงจะอัพโรงงานแปรรูปสองได้นะ โอเค โรงงานแปรรูปสองนี่จำเป็นนะครับ เพราะมันจะทำให้แบบราคาแบบราคาของมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าน้ำหนักหมูมากขึ้นมันก็จะราคามันจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โอเค ทำไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้ให้ตังเราพอตัวนะครับ ตังแบบเยอะเยอะพอสมควรนะไม่ใช่พอตัวเยอะพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวผมก็เร่งให้เร็วเหมือนเดิมนั่นแหละเพื่อเพื่อมันจะได้สนุกแล้วก็มัน ดูแบบน่าติดตามต่อนะครับโอเคเราก็ทำเหมือนเดิมนะตอนนี้ตอนนี้เพื่อนๆข้ามไปเลยก็ได้นะเพราะมันเหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆจะดูดูผมทุกขั้นตอนก็ไม่ว่ากันนะครับขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผม ก็อยากกอให้ดูนะแต่ตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะสังเกตดูผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะ ก็เลยแบบตัดแปะตัดแปะเอาเล่นๆอะไรเงี้ย นะครับ โอเคตอนนี้เราเวลสิบเจ็ดแล้วนะอีกไม่นานเกินรอนะครับ เออแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่อัพเลเวลนอกจากผสมพันธุ์กับเร่งเร่งเร่งอันนี้ละ อีกอย่างที่อัพเลเวลเร็วก็คือให้อาหารหมูนะครับจะเป็นให้อาหารหมูเพชรนะ ให้อาหารหมูเพชรไอ้พวกเนี้ย นะครับมันจะได้เวลเร็วนะครับแต่ผมเก็บเพชรไว้ดีกว่าเพชรสำคัญนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ก็คือทั้งเหรียญทั้งเพชรสำคัญหมดครับก็คือจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้นะครับ โอเค ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอธิบายดูยังไงดีวะ อยากอธิบายให้เข้าใจให้หมดนะครับ โอเค มาดูเดี๋ยวหลังจากวิธีนี้นะครับ นอกจากผสมพันธุ์ให้เพื่อนมาผสมพันธุ์ได้เหรียญแล้วเดี๋ยวผมจะมีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวดู เสือไปเนี่ยขั้นตอนนี้เพื่อนๆมองข้ามไปก่อนเลยก็ได้ครับพูดตรงๆมันก็แค่เพิ่มเหรียญนะครับ หรือว่าจะฟังผมโม้ไปต่อเรื่อยๆก็ได้นะถ้ามันแบบน่าฟังขนาดนั้นนะครับ โอเค โอเคตอนนี้เหรียญเหรียญเราเยอะพอสมควรแล้วนะครับ อ่ามาดูพอ พอเหรียญเราเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ เราทำยังไงต่อแนะนำวิธีอีกอย่างหนึ่งที่ได้เหรียญใช่ไหมที่ผมบอกไปเกินไปต้นคลิป วิธีได้เหรียญอะไรอีกอย่างอ่ะสมมติเรามีหกแสนหกแสนเจ็ดใช่ไหมเราอยากได้เหรียญเพิ่มเราก็ไปรับหนูน้ำหนักมานะครับรับหนูน้ำหนักมาแปรรูปมันจะได้เวลเร็วกว่านะครับแต่เสียตังค์แบบใช้เวลาหน่อยนะ โอเคเราไปขโมยหมูเขาแต่ขโมยหมูแต่ละครั้งมันต้องใช้เหรียญเยอะมากอ่ะดูถ้าขโมยไม่ติดผมเสียเท่าไหร่สองแสนสี่บ้าไปแล้ว ใช้โคตรเยอะเพื่อนๆโอ้ ร้องนะครับถ้าขโมยไม่ติดโอเคเราไม่ติดไหม โอเคนะครับติดถ้าติดแสนสองใจเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับก็หมูมาแล้วก็แปรรูปนะจับแปรรูป หนึ่งหนึ่งชั่วโมงผมไม่รอครับเรางานไวรีบ โอเค ดูนะ แปรรูป อ่าแปรรูปนี้สำคัญเลย อันแรกมันจะใช้ถูกก็จริงแต่มันแบบแปรรูปได้น้อยต่อกิโลครับ โอเคเดี๋ยวเราเราไปแปรรูปลองอันนี้ก่อน โอเคแปรรูปนี้ไม่แนะนำเลยนะอันนี้ได้น้อยนะ แต่เราต้องใช้เราจำเป็นนะไปโอ้ยได้แปดล้านอุ้ย เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยทำเล่น เฮ้ย โอเคเราเร่งเลยหกเพชรเองเฮ้ยก็ล้านแล้วเฮ้ยวัด วัดมากไวมากโอเคหลังจากนี้เราเรามีเงินแล้วเราวิธีได้เวลไวอีกทีนึงอ่ะดูแนะนำผสมกับเพื่อนนะครับเอาไปผสม ลืม โอเคแล้วไปผสมกับเพื่อนนะครับ ซื้อมาเลยซื้อมาเลยเรื่องคลอดจำเป็นนะ อ่าดูนะดูนะ เหมือนเดิมถ้าเหรียญไม่พอไอเทมไม่พอไม่แนะนำให้อัพคอกเพิ่มนะสังเกตดูผมยังคอกหนึ่งอยู่เลยนะเพราะไอเทมมันจะถูกนะโอเคเราเร่งตัวไปดูเวลด้วยดูเวลด้วยเวลจะขึ้นไวมากตอนนี้โอเคตัวสิบแปดแล้วขายหมูนะครับเรามีหมูกรอบทองแล้วไม่มีอะไรจะเป็นละโอเคนะครับ อืม เวลสิบเก้าแล้วไวไวมากไวมากเพื่อนๆไวมากไวมากโอเคไปต่อ อันนี้เราผสมหมูต่อยอดได้เลยนะแบบ คือแบบผสมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเหรียญเราเยอะเหลือเฟือนะครับ และยิ่งถ้าเรามีหมูสองพัน สองพันเยอะๆอะไรเงี้ย สบายเลยครับซื้อแค่อันนี้เลี้ยงโตนะครับโอเคเรามีเรามีแต่ยูนิคอร์นนะฟาร์มผมอีกฟาร์มนึงจะทำเป็นยูนิคอร์นนะโอเคเวลยี่สิบแล้วเวลยี่สิบแล้วเวลยี่สิบแล้วยังไงต่อที่ผมบอกไป เวลยี่สิบแล้วไงต่อครับ อัพเวลเลย อัพเวลอันนี้คอกสองเลยโอเค เล่นไปแล้วหกเพชรหกเพชรถูกมากถูกมากถูกเวอร์โอเคหมูพะโล้เดี๋ยวผมไปลองอีกตัวนึง ลองจับมาอีกตัวนึงนะว่ามันจะ แพงต่างกันไหม โอเคไป อันนี้คือข้าวที่ผมทำไว้แบบเผื่อเริ่มต้นใหม่เผื่อขายอะไรเงี้ยก็ต้องหาเลี้ยงชีพนิดนึงนะก็ต้องดิ้นรนนะเกมนี้เป็นเกมที่สร้างอาชีพได้นะถ้าไม่ถือแบบอะไรมากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับผมเลี้ยงเกมนี้ได้มาเยอะพอสมควรนะครับโอเคไป เหมือนเราจะทึกกันมาไม่เป็นไรไปลองดูนะพะโล้ไปเอ้าวัตถุไม่เพียงพอบ้าเขินเลยเขินเลยดอกนี้เขินนะครับ ไปพะโล้ มาลองดูนะครับ ปุ๊บโอ้โหเก้าล้านเก้าล้านแต่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงโอ้โหยี่สิบสี่เพชรแพงไปครับสามแสนที่จริงผมแนะนำให้เอามันแรกดีกว่าเก้าแปดไอ้แปดล้านเจ็ดคุ้มนะครับต่างกันสามแสน โอเค จะบอกว่ามันต่างกันเยอะสามแสนนะครับก็ไม่มากในเกมชีวิตจริงโคตรเยอะต่อไปแนะนำทำเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อภารกิจรายวันเออใช่โอเคภารกิจรายวันอันนี้ก็คืออะไร เก็บเก็บเหรียญ เดี๋ยวเก็บเหรียญครบสามสิบเหรียญแนะนำให้อัพข้อสองต่อเลยครับรอบนี้โอเคเหรียญเรามีเหรียญเรามีพอตัวแล้วเราอัพข้อสองต่อเลย อ่ามาคราวนี้เราจะเริ่มอยู่ในระดับไวแบบกลางๆละไม่ไม่เริ่มต้นเริ่มต้นค่อนข้างแบบ ผู้เล่นผู้เล่นใหม่ค่อนข้างแบบไม่ใหม่แล้วนะครับก็ต่อไปภารกิจ เหรียญใช่ไหมเก็บเหรียญเราก็ซื้อเนี่ยแนะนำซื้อหมูสองพันมาเลย อ่านะครับดูนะครับหมูตัวไหนก็ได้สองพันสามพันพูดผิดสามพันแต่ค่าผสมมันสองพันนะ โอเคไปอ่าลืมลืมซื้ออาหารครับตังเราเหลือเฟือนะครับบอกเลย นี่นะครับข้อดีหาตังไว้มากแป๊บเดียวเห็นไหมโผล่มาเก้าล้านแล้วแบบใช้กันหมดแล้วบอกแล้วเหรียญจำเป็นมากนะครับ สำหรับเริ่มต้นนะครับโอเค ขายไป แป๊บเดียวนะเวลยี่สิบสองแล้วไวมากไหมไวมากไหมครับทุกคน ทุกคนว่าไวผมว่าโคตรไวเลยตอนผมเล่นตัวแรกนะครับกว่าจะได้แต่ละเวลนี่โอ้โหหยาดเหงื่อแบบโอ้โหเกมเปิดใหม่ๆหาหมูพิเศษก็หายากนะครับ เริ่มใหม่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะโอเคไปซื้อเหมือนเดิม อ่ามาภารกิจถึงไหนแล้ว อีกสิบสิบสองเหรียญนะเราได้สิบแปดแล้ววันละสามสิบเหรียญนะเก็บ โอเคสิบสองเหรียญไปทำต่อเหมือนเดิมให้ทำต่อจนครบนะครับ เหรียญมันอาจจะบั๊กมั่งนะครับเหรียญมันอาจจะบั๊กแบบเหรียญไม่หล่นนะเนี่ยแบบนี้เราซื้อมาสิบตัวนับเหรียญดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เห็นไหมมันออกแค่เจ็ดเหรียญนะครับทั้งที่เราซื้อมาสิบตัวมันคืออัตรา drop นะมันจะสุ่มหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะ โอเค ขายไปครับ อ่ะคราวนี้ก็จะวนลูปซ้ำๆแล้ว ที่เหลือหลังจากนี้ก็คือวนลูปซ้ำๆหาหมูทำแค่นี้เราก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะสิบสอง สิบสองตัวเนี่ยทำทำแบบสร้างหมูพิเศษแบบ ทำเหมือนเมื่อกี้ แบบตุนหมูขายอะไรเงี้ยก็กำไรแล้วครับฮะ เหรียญเรา ยี่สิบหกขาดอีกห้าตัวโอเค มาครับ อ่านี่เหรียญเราครบแล้วเราจะกดรับทีละอันก็ได้หรือไม่ก็กดรับทั้งหมดทีเดียวเลยก็ได้ผมชอบทำแบบทั้งหมดทีเดียวแล้วรับนะแล้วสังเกตดูพอเรากดรับทั้งหมดไอ้ด้านล่างมันจะไม่รับให้นะครับด้านล่างก็คือภารกิจเสร็จทุกอย่างแล้วมันจะได้รับเพชรเราต้องกดรับเอาเองนะครับอันนี้ผมพลาดบ่อยเหมือนกันโอเค ผสมพันธุ์อีกครั้งนึงได้สามสิบเพชรนี่ ไปครับ นี่ครับเวลวิธีได้เพชรง่ายๆนะแป๊บเดียวนะ โอเค ไปดูกดกดรับทีเดียว รับทีเดียว รับทีเดียวโอ้โหได้เยอะนะเนี่ยได้เยอะนะเนี่ยพูดถึงได้เยอะนะเนี่ยโอเค มาตอนนี้เรามีสองร้อยหกสิบห้าเพชรแล้วไวมากเออ แล้วเพชรอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำเลยอีกอย่างหนึ่งเลยแบบ ภารกิจที่ ทุกคนควรทำอะนะครับก็คือสร้างเฟซไก่หรือว่านัดกับเพื่อนแล้วก็ได้แบบ ภารกิจขโมยหมูนะภารกิจนี้แบบสำคัญไหมสำคัญได้ได้เพชรโคตรเยอะนะครับดูนะจากสองร้อยสิบห้าเพชรโอเคเดี๋ยวผมจะตัดเป็น อี พี ต่อไปเลยแล้วกัน อี พี นี้มันยาวพอสมควรแล้วก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยนะขอบคุณที่ดูจนจบนะครับก็เจอกัน อี พี หน้า